เฮ้ย สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาท ทุกอย่าง ยี่สิบ บาท ผมจะไปหาของชิ้นหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปไปซื้ออะไรกัน เมื่อวานผมซื้อนี้ไปอ่ะ ทีเนี้ยพอพอไปเสียบเอ้ามันไม่ติดผมซื้อผิด แต่อันนี้มันคือไว้ทำอะไร
มันก็ใช้แต่ว่าหนูต้องไปต่อสายไฟเอา
อ๋อเราไปต่อเอง
เออมันต่อ
โง่ อันนี้คือสำเร็จใช่ไหมครับ
สำเร็จเลยไม่ต้องต่อ
อ๋อ
ถ้าคนอยากได้แบบขาหนีบก็ต้องไปต่อสายไปต่ออีกทีนึง
อ๋ออันนี้ไปต่อได้อีกที โอเคเดี๋ยวผมมาไปเดี๋ยวผมไปแปลงเองอันนี้ไม่คืนผมซื้อนี้เพิ่ม เมื่อวานซื้อไปผิด
ไม่ได้ดูอ่ะดิ
ใช่ผมซื้อผิดซื้อแบบหนีบ อ๋อเนี่ยอันนี้คือสายที่แบบ ถอดออกนะ พอถอดออกเอาไปต่อกับอันนี้ พ่วงเพราะเราซื้อแบบนี้ไปแล้ว เราซื้อแบบหลอด ยี่สิบวัตต์ไปแล้วโอเคเก็ตละ ตามนั้น มาดูในร้านเขากันของเยอะของเยอะมาก เครื่องครัว ช้อนช้อนสั้นเออ ที่ห้องขาดช้อนสั้น ช้อนสั้นนี่ก็ยี่สิบเหรอจ๊ะ ทุกอย่างยี่สิบเขาก็บอกอยู่ คลิปต่อไปจะพาไปดูร้านเลยโปรดติดตามตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องก้อThapakonด้วยครับ